สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะบุญจะมารีวิวเจ้าสิ่งนี้เลย เอมันคืออะไรกันนะ หรือว่าเป็นชุดจำลองขนม มันไม่ใช่นะ มันเป็นปากกากับกระดาษโน้ต เอว่าแต่มันเป็นปากกากับกระดาษโน้ตยังไง อ่าสงสัยกันใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวบุญจะมาลองแกะให้ดูกันเลยนะ ก่อนแรกเราลองมาดูข้างหลังกันเลย นี่เลย คือตรงเฟรนช์ฟรายเนี่ย มันจะเป็นปากกานะคะ แล้วก็ในไส้ของแฮมเบอร์เกอร์มันจะเป็นกระดาษโน้ต นี่เลย นี่มันจะมีกระดาษโน้ตอยู่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปากกา หัวปากกาประมาณนี้ เรามาแกะกันเลยนะคะ นี่แผ่นข้างหน้าเป็นประมาณนี้นะ มีว่า Like it McDonald นี่ค่ะ เป็นชุดแมคโดนัลล์นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูของกันเลย นี่ก็จะเป็นของทั้งหมดนะคะ เรามาดูที่ส่วนของปากกาเฟรนช์ฟราย นี่ค่ะ ตอนแรกเนี่ยที่ซื้อมาไม่คิดเลยนะคะ ว่ามันจะเป็นปากกากับกระดาษโน้ตนะคะ มันจะเป็นยังไง นี่ข้างในก็จะเป็นปากกาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็เป็นตัวเหมือนกับที่ใส่เฟรนช์ฟรายนะคะ นี่เลย ก็ต่อไปจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่ตรงขนมปังอ่ะ มันเป็นฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำนิ่มๆ มีเป็นเขียนว่าแมคโดนัลล์ แมคโดนัลล์ นี่ก็แกะไอตัวเปลือกนี้ออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ข้างในนี่ก็จะเป็นกระดาษโน้ตแบบนี้ โอ้ เป็นกระดาษ short note ที่น่ารักที่สุดที่บุญเคยเจอ นี่เลย มันก็จะมีเป็นตามนี้เลย <laughs> มันก็เป็นมะเขือเทศ เป็นชีส เป็นผักนะคะ ก็เป็นชุดที่น่ารักมากๆเลยนะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นกระดาษ short note แล้วก็ปากกานะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บุญต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่เลย